ว้าวนี่จอดจึกเลย
ปิ้งปลากินข้าวป้าโอ้
ปิ้งปลาซื้อซีนมาซิดบอกซิดเบ็ดใส่แห่ใส่มอง หาหมดดอกหมดแดงเนาะ
อืมแกงหน่อไม้
หน่อไม้กับ
ใส่ไข่มด
ลาย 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 กราบสบายดี เอฟ ซี ทุกคนจ้า วันนี้น้องโดลากะจะไปปอกไปป่ากับแม่เนาะเห็นอย่างเอาเบิดน้ำวันนี้นะเอาพอดีเฮาก็เอากระยางกับพาไปนำวันที เห็นนั่นเห็นนี่ก็พันมาโลดโดยสนใจเนาะเดี๋ยวเฮาก็จะไป เฮาก็มีแผนว่าจะไปเก็บอ่าผักกุ่มมาไว้คั้นให้ส้มกิน เดี๋ยวน้องโดลาก็จะกลับแล้วน้อง น้องโดลาก็จะเอากลับไปกินน้ำเนาะก็เลยจะให้แม่อ่า พาไปเก็บเอามาให้พ่อเฮ็ดคั้นส้มให้ไปเดี๋ยวเราจะไปกันเลย
อ่าหน่วยนี้มันจะเป็นถ้ำซอดได้ ซอดทางนี้ซอดออกไปทางพุ่นเลยเด้ โอ้โห ถ้ำตัวนี้นะตะกี้นี่เขาเจ้าจะมาปีใหม่เวลาปีใหม่เขาเจ้ามาเปิดแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเจ้าบ่เปิดแล้ว
เปิดยัง
ถ้ำซอด
เปิดลิ้นบ่
เออเปิดให้คนเล่นแต่ว่าคนก็ยังบ่ทันได้ฮู้หลาย เข้าตัวนี้ซอดออกไปทางไหน
ซอสไปทางไหนบัดนี้
ซอดออกภาคผ่าน
บ้านหยัง
ฮะ
เป็นบ้านหยัง
ว่าเป็นบ้านหยังถ้ำซอดเออ
อย่ามาซอสออกไปแบบว่าบ้านเฮาบ้านเฮา
แม่นถ้ำซอด พวกนั้นจะมีทุ่งไร่ทุ่งนาเจ้านี่ทุ่งม่วง เมื่อแล้ว ช่วยแท้เนาะ
รู้ ไป มาปิกนิกมาปิกนิก อุ้ย เย็นเนาะ
อืม
อ่า แล้วก็เกือบจะมาถึงแล้วแต่ก็ยังไม่ถึงนะ ข้ามน้ำเลยบ่นี้
มีข้ามน้ำ
ว้าว อันนี้แต่ก่อนเขาเจ้ามา อ่า อย่างเกาะ
หากินข้าวป้าหาปลา
หาปูหาปลาหากุ้งเขาจะสอนกุ้งในในนี้นะ
วิ่งน้ำ
น้ำไหลขนาดโอ้ยสวยมาก ไป รถจะมาขึ้นเนาะ <laughs>
ไป
นี่ฮอตพี่เลยบาทนี่อ่าฮอตอัน
น้ำเทินสอง
น้ำเธอสองเลย
หลายของน้ำ
เอ้าเขาเจ้าอยู่นี่บ่คือว่าเห็นเป็นแบบนั้นน่ะ
เราก็มาเฮ็ดเวียกเด้เฮ็ดเวียกบ้านเพิ่น
บรรยากาศดีมาก มากินข้าวปิกนอกปิกนี่คือโอเคเลย
กินข้าวอยู่เฮือนก็ได้นะ
อันนี้จะเป็นอ่าสวนมันของเขาเจ้าเนาะเขาเจ้าจะมาปลูกมัน
สูงขนาดเลยพี่น้องเลย
สูงมาก เขาเจ้าเฮ็ดอยู่สูง
อันนั้นว่าเป็นเป็นมันก็แกล้งลงลุ่มเลยแกล้งลงลุ่มเลย สิได้มีหยังเนาะไปหากินนี่เนาะ
ป่าดอกนมแน่
ดอกลำแน่หลายเนาะ
อืม อันนี้ก็เราก็จะเดินทางไปเรื่อยๆบ่ได้เดินแล้วเนาะขึ้นรถไปเรื่อยๆ
โอ้ยเดินนี่
<laughs> ไกล
สองชั่วโมงก็ยังบ่ฮอดซ้ำบ่จัก
อืม มีรถใหญ่หรือว่ารถส่วนใด
ที่หินน้ำนอได้นี่
อืม มากินข้าวป่า หน่อหมกหน่อไม้ก็คือแบบสมบูรณ์ ไปไปต่อเรื่อยๆ ที่นี่ก็อ่าเพิ่นเนาะมาชมวิวเบิ่งก็เลยบ่ได้ถ่ายเอาย้านเพิ่นบ่อยากเข้ากล้อง <laughs> เพราะว่าบ่เคย อ่าบ่เคยมีกับเพิ่นเนาะย้านเพิ่นบ่สะดวกเข้ากล้องก็มีก็เลยบ่ได้ถ่าย นี่ เดี๋ยวเราจะยับไปพู้นล่ะ ฮอดอัน
ป่าหน่อไม้หน่อมันทั้งหมดแหละทางนี้
แม่
อันนี้จะเป็นนานากกวิก
เขาเจ้าปลูกเด้เนาะ
เอ่อคนอ่า ทางเทินสองส่งส่งเบิ่งว่าปลูกไว้
อ๋อ คนเทินสอง ผู้บ่าวเทินสองมาปลูก <laughs>
โอ้เขาจะกินไปนั่นได้หมด
มีกกกระทกกระทัน ให้กินอีก
เบิ่งห้างมดแดงแม่นบ่เบิ่งห้างมดแดง โอ้
อ่าบักทันเนี่ย
แต่มากระทันยังหลายเนาะ อ่า งาม
ผัก ไปเก็บผักบุ้งนะ
ไปเก็บทางใดเนาะผักบุ้งนี่เนาะบ่นั่นแล้ว
บ่มีก็คือบ่กลับ
ทางนี้จะเข้ามาคุ้มบุดเลยทางนี้ก็ได้ เออ อู้สวยงามหลายพี่น้อง
จะไปทางไหนนี่
จะออกไปเบิ่งทุ่งนา มามาทุ่งนาให้
ทุ่งหญ้า
เอฟ ซี เบิ่งอันอันบรรยากาศการปีนภูปีนผาซะก่อน
อ่าเสียงน้ำไหล
นั่นแหละ
อืมงามมาก งามงาม งามจริงๆค่ะ
บรรยากาศธรรมชาติแท้ๆนี่แหละ
ม
หน้าแล้งยังเย็น
ี
เข้าไปใกล้ผานี่ยังเย็นได้
มี มีมะพร้าวมีมะขามมากินนี่นะ
มีมดกกมะขามกกอะไร
ไป กมาเดือนนะ ก่อนอื่นเราก็จะมาไว้กินมากระทันก่อน แล้วเราก็จะ อ่าเอาผักม้วนหมูเนาะแต่ว่าไม่เห็นผักม้วน
ผักม้วนหมู ที่ว่ามันเป็นสีขมๆ เดี๋ยวลูกเอาบ่ได้ไม่เอา
ยอดมันยอดใหญ่
โอ้ยยอดใหญ่อยู่ทางนั้นพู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 น
ไปไป อันนี้จะเป็นสายน้ำที่ไหลลงมาจากอ่าคลองใหญ่ คือสาย สูงยอด
มาแม่สิจ้องเอานี่
แทบจะไม่เห็นเลยยอดใหญ่
มามานี่หน้านี่นี่นี่ชี้กรุบกระเดอยู่เอ้ยมาให้แม่สิเอานี่
ไม่ใช่
อ้าว ดอกมันนี่นี่นี่เห็นบ่นี่
เออ ดอกมัน
นี่นี่นี่อันนี้ก็ดอกผักม้วนหมูละนี่นี่มันสิกินกับจ้ำแจ่วป่นปูป่นปลาเลยแซ่บเด้โอ้ยบงล่ะ
ไม่ใช่
มีบงเลยลูกเอ้ยนี่เด้นี่เด้นี่เด้นี่นี่
โอ้อยู่ตัวบัวเจ้าก็ได้
เออย่านลูกย่านสิได้ละ กล้องก็จะบ่เห็นซ้ำบ่จัก สิได้
เสียงก็ดังเลย
เด
อ่ะเก็บแล้วนะเก็บ
้ ก็จะเห็นเนาะพี่น้อง
เอาเก็บเอา
เอาแม่สิเก็บแม่สิเก็บลูกย่านแล้ว
บอกก็ตกใจเสียงก็ดังขนาดนี้เสียงดังเสียงดังขนาดแล้วทีนี้ เอาเก็บเลยค่ะ
ย่านบงย่านปิงแม่โดล่ากับย่านคือเดียวแต่ว่า ย่านกับบ่ได้กินย่านกับอดเอาเลยแหล้วเนาะ
ปีงมันน่ะก็เห็นแล้วหลุดขึ้นเลยมันนะกะ
นี่
อืม
ย่านหมู
ยอดอยู่เทิงปุ๊บว่ายอด
ไปกินจุกินแก้วไปซะแล้วพี่น้องเอ้
ยอดใหญ่แท้อยู่เทิงปุ๊
ย นี่เห็นบ่นี่ มันจะดอกมัน
อันนี้ก็จะเป็นสายน้ำบ้า น้ำโคตรใสเลย มีอยู่บนปลาเนาะ
โอ้น้ำอยู่ใจบ่มีป่ามันก็มี
ตามห้องไปนี่ต้องไม้ลายใช่ไหม ตามห้องน้ำไปนี่เนาะ
อืมป่าหน่อไม้ทั้งหมด แล้วแล้วเพิ่นเห็นบงแล้วเพิ่นบ่ใกล้แล้วแหละ
เสียงค่อยก็ดัง
แม่เราตกใจเสียงเพิ่นบ่แม่นจะตกใจนะ
<laughs> ก็กัน
ดอกมันสิแซ่บกว่ายอดได้ก็คือว่าแล้วเนาะอิงตามผู้มัก
มันก็ขมละ
มันก็สีคมๆอิงตามผู้มัก
น้องโดราบ่มักน้องโดรานะขมคือยาอันดีไข้เลย
มันกำลังติดพี่น้องเลย อ่าฝั่งไทยหรือว่าทางอ่าบ้านอื่นๆเดี๋ยวเขาเจ้าสิเอิ้นว่าผักหยังอันนี้
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ว่ายังน้อยๆนะ
มันกำลังสิเป็นดอก โอ้โหที่ว่าเขาเจ้าเคยกินแล้วเขาเจ้าบ่ได้กินเขาเขาเจ้าก็กินฮอดอยากกินทั้งมวลได้อันนี้ได้
แม่น
กินกับอ่าป่นปูป่นปลาจ้ำแจ่วปลาแดกพี่น้องเอ้ยว่าซั่นซะ
เดี๋ยวนะ
คำหนึ่งสองคำก็มีแต่ปลาแดกทั้งหมดแล้ว
<laughs>
พอกินกินไป
ปลาแดก ขาดบ่ได้เลยปลาแดก
ก็คาดได้อยู่ดอกคำนี้นะกินได้อยู่นะ
<laughs>
ก็บ่แม่นว่าคาดบ่ได้พี่น้องเลย อาชีพบ้านนอกบ้านนาเฮา ทำมาก็มีแต่แจ่วปลาแดกละบ่เคยคาดก็มาพาเข้า
ตำบักหุ่งบ่มีปลาแดกก็บ่แซ่บแกงหน่อไม้บ่มีปลาแดกก็บ่แซ่บ
อืม เคยกินแล้วว่าซั่นซะมันบ่มีหยังกินแล้วว่ากินแล้วว่าคาดบ่ได้ก็บ่แม่นว่าคาดได้คือเดียวน่ะ
ขาดแคลนขาดแคลน
อืมเก็บมาลวกกิน
เดี๋ยวน้องโดราจะไปอ่า กินมากกระทันก่อน
ไปลูก
มากกระทันแล้ววะชื่อกันเนาะเด้นี่ยอดนี่นี่
อืม
ครบตองนะ บ๊ายบาย
ไปลูก
ไปโลด
มันก็ยังห่วงนั่นแหละมันกระทันก็ได้ลูกเอ้ย
ยามแล้วโอ้ยเอาบ่ได้จัง อืมใช่ปะ
อุ้ย ส้ม ยังสิ
ยานี่นะ
นอนกับปั้นเดี๋ยวกินนอนก็ได้
นี่เอาไปไหน เบิ้ลเลย
อืม
มันเหี่ยวละ
เทิงหัวเด้
ตกละ
มันเบิดยามมันแล้ว ยามนี่ก็มังม่วงจนเป็นละ ไป ผักของเฮาก็ยังพอได้ได้หลายปานใด
การนอนกินซะ เอาไว้นอนกินซะ
อืมโดล่าว่าเอาไว้ให้นอนกินซะ มากระทัน
นี่จะนอน <laughs> ไป เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บผักกุ่มกันเลยเนื่องจากเราเห็นบงแล้วเราก็บ่จะเก็บแล้วนะ
<laughs>
มันก็
หันข้างข้างหมดแดง โอ้ยเว้าอย่างกระตื่นตื่นตื่นเอาผ้าห้ำเลยหันห้างหมดแดง
ไม่สิ
สองห้างเลยหัน
เก็บผักกุ่มก่อน
อืมผักกุ้งก็ได้เนาะพี่น้องเอ้ย
อ๋อน้อยแท้เนาะ บ้านเมื่อนั้นเพิ่นหลายหลายบ่เก็บเอา
แซ่บอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
มีคนเก็บเอาก่อนเราเลยเห็นมัน
พอได้กิน
อันนี้มันก็หาเติบโตก็ยากดีเอาเลย
ผักธรรมชาติ มันกำลังแตกตาตัวโป้งก้อนตัวโป้งหลังเลย
ผักกุ่มแซ่บ
ผักกุ้มก้าม
นี่นะ เตะตาบ่เตะตาแล้วไปเอา หาใหม่เนาะ
ไปเข้าเลาะเข้าเบิ้ง
นะ นอน ไปยังอยู่ตรงคุณแม่
ไปยังพายุนะแม่ลูกเป็นผู้เก็บโอ้ยบงมานำลูก
ที่ไหน
นี่เด้ มานะภาคม้วนหมู่
เซฟเซฟเซฟ
แซ่บ
ได้พอเอามือ โรงเรียนอยู่บ่ปะ ลองแหย่ไข่มดแดงบ่ปะ
อ่าบ่เลาะเบิ่งผักกุ้มก่อนบ่
ไปสิเลาะก่อน
ลองเลาะเบิ่งก่อน
เขาว่ามันบ่เคยฟังกันตรงนี้
ปลาหน่อไม้หน่อมันทั้งหมดเลย
ทำไมมันมี
พี่น้องเอ้ย
มีบ่เนาะ
มีแหละสุมปานนี้อยู่ตีนผา
ที่เพิ่นจะไปกิน
ควายเบ้าแถวนี้บ่มีหมดเนาะ
จังเลย ควายควายเรามาอยู่
อืม กุกปะกุ้มทางนี้บ่อยากหลายเด้อ อืม ทางม่องลูกไปเอาหันหลายทางนั้นนะ นี่เนาะ
อืม
มันมียาซะดิ อืม
นี่มันบ่เกิน นี่ก็แม่ว่าติดมา บ่มีใบ
บ่แม่น ไปบ่มีแล้วก็ย่าไปเอาคำเบิ่งห้างมดแดงนี่
เชยไหมเจ้า
โอ้ผ้าห้ำลงแล้วแหละ
เดี๋ยวๆนี่
เอาได้ไหมไม้นี่ แม่จะผ้าห้ำโง่ยลงแล้วแหละ
หากินแบบสะดวกสบายเด้อ
อืม
ต้องอยากไปแล้ว
ผักกุ้มเนี่ยบ่ใส่เลยบ่กะอย่างนี่เนาะ
บ่เฮ็ดทางที่ได้ไปที่นี่ทำเด้อ ก็มีอยู่แหละกลุ่มเขาเขาบ่ฮู้กกมัน
โอ้ยมาบ่ถึกมองมัน
นั่นล่ะ
อืมมามา
มามาแง่
เอาพักใส่กระทงก่อนเอาพักใส่กระทงนี่
อ่ะ พร้อม
เบิ่งปลาเฮา
จะย่านบ่ได้ไข่มดแดงบ่กระดักกระดอหลาย
มันบ่มีอันนั้นละ
อ๋อ
พี่น้อง
โถ ย่านบ่ได้ไข่มดแดงนะสมเบิ่งนี่ น้องโดนลาย่านกับตัวพานั่นนะ บ่เทนะ ถ้าเป็นมดแดงก็คือจะบ่ให้เราอันเกาะนะให้เราเอาเลย พันเลยเด้
บ่ มันเป็นอะไร
ใจเย็นนะ
คนนี้บ่จักมันห้างแล้วก็บ่จัก มันห้างแล้ว อืม
ยังนะเบรกมันยังตอมอยู่
น่ายัดบ่มีเลย
นี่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 ตัวน้อยๆนี่ ก็ลงมาเบิ่งก่อน
เอามดกัดคนก่อนเด้อ นี่นี่
มีเล็บเบรกมัน บ่ฮู้ทางเบิ่ง
นะ
เอาละ
ทางเบิ่งบ่เป็นก็ความทิ่ม
มันนะค่อยว่าเอาเละไหม
อ้าวเอามาใช้งานเลยเนาะ
หักไปสลัดไปสลัดมาไม้นะหักกับเบิ่งผ้ากับไม้หรือไปติยานนะอีซีเฮ็ดเถอะ
โอ้ย สบาย
เรามาทำอะไรกันที่นี่ แต่ธรรมชาติสวยงามมาก มีทั้งน้ำและเป็นไม้ เขาก็จะเคี้ยวเคี้ยวเนาะเคี้ยวให้มันเข้าไปในบ่อนั้นน่ะ บ่ลืบนั่นล่ะ
นี่อาจารย์มันแย่เข้าห้างมัน
อืม <laughs> เอา เอาโตหั่งเคี้ยวนะก็นะ
เบิ่งก่อนนะ
เคาะรถหันหันหันมันมีอยู่หัน
ก็ละพาอยู่ลุ่ม
เคาะรถ อันนี้ <laughs> เพิ่งพา
มึงพากับไม้พี่น้องเอ้
โอ้ยเดี๋ยวจะมันก็มีเดี๋ยวจะ
ย มันมีพี่ถัง
ตกปุ๊บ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 อยู่เลย <laughs> อันนี้จะไข่มันก็ได้
มันมาอยู่พี่หมดแล้วกับพ่อจัก
มันก็เฮ็ดทางใหม่เนี่ยเนาะ
โอ้ย
ว้า
ลูกกับหัวฟันไม่โอ้ยมันไข่บ่ใหญ่พี่น้องเลย
เออไข่บ่ใหญ่เนาะเบิ่งโตนะเห็นมันห้างห้างกระแดงนะมันก็เบะมันยังตอมอยู่เด
อืมแล้วเจ็บเลยนี่พี่น้องเอ๊ะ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 เขาเป็นอะไรเด้
้
อืม
ข้อข้อ บอกแล้วมันย้านกับตัวพ้านั่นเดี๋ยว
เอ๊ะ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 
มีก็ค่อย
โอ้ย ไม่ก็ใหญ่
เดี๋ยวจะให้
ใหญ่
เดี๋ยวจะให้แม่ข้อ เดี๋ยวจะให้แม่ข้อเราลงมาเบิ่งเนาะว่าสิได้น้อยหรือหลายส่ำใดเนาะ
ว่ามันมีสบเดนี่
ถ้าเดี๋ยวจะมันก็ตกปุ๊บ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 อยู่เลยซะ
พึบพึบเลยแม่ ของพึบพึบ
ไปไปไปเบิ่งอยู่ห้องบุ
ของเป็นตายเถอะเนาะแม่มาอันนี้